สวัสดีค่ะ เอฟวงกตนะคะ จากบริษัทนูสกินค่ะ เราเชี่ยวชาญในด้านอาหารเสริมและสกินแคร์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศอเมริกาค่ะ เทคโนโลยีการผลิตเป็นระดับนวัตกรรมระดับโลกนะคะ วิจัยและผลิตโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ระดับรางวัลโนเบลค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าอาหารเสริมจากนูสกินเป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัยและมีประโยชน์สูงสุด คงคุณค่าของสารสกัดอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ปัจจุบันอาหารเสริมเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยในการบำรุงร่างกายของมนุษย์เราในทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้สารอาหารจากอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยมักจะไม่ค่อยเพียงพอ ดังนั้นอาหารเสริมจึงเป็นตัวช่วยเสริม เป็นตัว protect ป้องกันให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ชะลอวัยได้จริงนะคะ เอ๊ะยินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกเคสนะคะ เพราะว่าร่างกายมนุษย์แต่ละคนเนี่ยค่ะต้องการแล้วก็มี condition หรือว่ามีปัญหาแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นอาหารเสริมที่จะเข้าไปช่วยดูแลในแต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกันค่ะ ใครมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือในด้านอาหารเสริมหรือสกินแคร์แนะนำให้เอด้วยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ